เฮ็ดยังนี่ เคลียร์ขยะอย่างเดียว เครื่องมือแล้วอยู่บ่ โอ้ไม่เกินรถรถแล่นขั้นเดียวบ่หกล้อ อีกขั้นหนึ่งขั้นไหน โอ้ครับวันนี้ดีใจครับได้มาเยี่ยมเจ้าโอมครับ ไม่เห็นครับวันนี้แดดร้อนครับ กับอีกหนึ่ง อี พี พิเศษครับวันนี้จะพามาดูเจ้าโอมนะตักขยะ <laughs> สงสัยเขาตกงานครับช่วงนี้ต้องมาเป็นคนตักขยะ <laughs> ล้อเล่นนะครับวันนี้เรามาดูอีกงานโหดนะ เคลียร์เศษปูนแล้วก็เศษขยะของ สถานที่ส่วนบุคคลครับวันนี้มาดูอีกหนึ่ง อี พี พิเศษครับกับ nookรถขุดChannel นะครับแม็กแม็คโครเล็กสายโหด nookรถขุดChannel by เซลนุกนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเจ้าโอมจะ ทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับกับเจ้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สามครับกับงานรับเหมาทั่วไป ครับวันนี้เขาอยู่กองขยะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ใช่ว่านิดเดียวนะเยอะมากนะแต่เขาบังคับบอกว่าก่อนบ่ายสามนะลูกพี่สั่ง <laughs> เสี่ยแม็กบอกว่าไปวิ่งดิน นะไปวิ่งดินอยู่นะ ปล่อยให้ มือซ้ายมือขวานะ โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีข้าวกินครับ <laughs> โอ้ยแอร์เย็นอยู่บ่เนี่ย ไหนเบิ่งไง ต้องขึ้นไปสำรวจกัน อันตรายครับ โอ้ อ่านี่ รอเราเอาการครับยังไม่มีเมียครับมีแต่ลูก <laughs> ครับเดี๋ยววันนี้ก็หลังจากที่เป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็แอดมินก็เข้าเยี่ยมลูกค้าเก่าเนาะมาให้ดูหลายๆหน้างานนะครับแล้วก็มีทั้งสามตันแล้วก็ห้าตันครับ จะได้เจอแต่ วัยรุ่นพันล้านนะมีแต่หนุ่มหล่อทั้งนั้นครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้ครับใครที่ยังไม่มีครอบครัวนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูน้องครับว่า จะทำงานได้ดีขนาดไหนครับวันนี้มาแล้วครับ ขอบคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะที่ติดตาม แม็คโครเล็กสายโหดnookรถขุดChannel นะครับ by เซลนุกนะครับ นี่นะครับข้อดีของเจ้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม นะครับ ยืดได้ไกลสุดสามอ่าห้าเมตรสิบนะครับขุดได้ลึกสุดสามเมตรสิบ ก็ไม่ต้องขยับรถบ่อยครับ ตอนนี้ก็สบายครับเพราะว่าขึ้นไปอยู่ที่กองเศษ กระเบื้องครับ เพราะว่าเขาก็ยกได้สูงสุดประมาณสี่เมตรเก้าสิบ สี่เมตร แปดสิบเก้าอยู่แล้วครับเกือบเกือบสี่เมตรเก้าสิบเซนครับยกได้สูงสุดนะสบายครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะ เขาจัดไปแล้วนะอันนี้อีกหนึ่งคันของเสี่ยแม็กครับ หลังจากที่ไปเยี่ยมเจ้าวิชัยมาวันนี้มาเยี่ยมเจ้า มันโถ โอ้ มาดูช่วงขุดของเขาครับ แต่ไม่รู้ว่าเอาไปเทที่ไหนนะน่าจะเป็น ซุ้มโจร กองขยะ <laughs> ช่วงหน้าฝนก็มีงานอย่างต่อเนื่องครับเจ้าสามตัน เดี๋ยวไปถามกัน นี่ ตัวอยู่ โอ้ อันนี้รุ่นไหน โอ้ ฮีโน่ครับฮีโน่ห้าร้อยครับ ไม่ใช่เบนด้าห้าร้อยนะครับ <laughs> เข้าไปทีมใช่ไหม โอ้ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งงานครับที่มาเยี่ยมเจ้า ทีเด็ดเสียแม็กครับ วานอนที่คาด เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนครับ โอ้อันตรายนะครับเพราะว่า สามารถ กระเด็นเข้าตาได้นะอยู่ใกล้ไม่ได้ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับของเจ้าโอมก่อน งานโหดไหมตอนนี้ก็ไม่โหดไม่โหดมากแต่ก็อันตรายครับ ถ้าใช้คนก็ไม่เสร็จง่ายครับเพราะว่าเศษกระเบื้องมันคมสามารถ ทำให้เราเป็นแผลได้ครับต้องใช้รถขุดเล็กครับ แอดมินเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า เจ้าโอมน่าจะใช้รอบอยู่ประมาณพันแปดพันเก้าครับ โอ้อย่างเร็วเลยครับ ทำเวลาครับก่อนบ่ายสามโมงครับลูกพี่สั่ง น้องน่าจะใช้ตัว บุงกีหกสิบครับ แล้วก็มีตะขอไว้ ใช้สำหรับงานวางท่อครับเป็นการเชื่อมยอดนิยมอยู่แล้วครับ โอ้ วันนี้น้องเขามาโหดนะ อย่าไปแซวเขามากครับ เพราะว่าเขา วัยรุ่นใจร้อน ครับสำหรับ ลูกค้านะครับที่สนใจครับ ครับโอ้ อ่า เราสอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็ดาวน้อยผ่อนนานครับ โอ้ นี่แหละครับความอันตรายของเจ้าโอมครับ <laughs> เขาโหดนะ เขาไม่สนใจใครอยู่แล้วครับ ลูกพี่สั่งงานแบบไหนก็ต้องทำแบบนั้นนะ ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามแม็คโครเล็กสายโหด nookรถขุดChannel by เซลนุกนะครับ เดี๋ยวก็ ไม่นานเกินรอครับวันนี้ครับ ยู ห้าห้า รุ่นใหม่ล่าสุด นะครับจะเดินทางมาถึงคูโบต้าเจริญชัยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูครับ โอ้ วันนี้เราอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับ แล้วโอ้ ค่ะ โอ้ <laughs> อันนี้ไปใกล้นี่โดนนะ โอ้ยิ่งทำยิ่งโหดครับฉันทำใส่แอดมินครับ บอกว่าโสดไม่ได้ต้องบอกว่ามีเมียแล้ว <laughs> ทีมงานทรัพย์แสงทอง ทำงานไวมากครับ ตอนนี้พายุก็เริ่มออกแล้วนะครับ ตอนนี้มีแสงแดด ออกมาแล้วนะครับทำให้ผู้รับเหมาก็สามารถทำงานได้ครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้รับเหมาทั่วไปหรือว่า ในแต่ละไซต์งานเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีส่งมอบรถใหม่แล้วก็เยี่ยมลูกค้าเก่านะครับช่วงหน้าฝน นะก็เข้าหน้า low season นะ ถึงช่วงลาพักร้อนครับ แต่ว่าแอดมินไม่ได้หยุดนะครับทำงานไปด้วยแล้วก็ เยี่ยมลูกค้าเก่าไปด้วยครับ โอ้ โอ้งานนี้เราต้องระวังครับเพราะว่า เศษกระเบื้องเขาคมมากครับ ไปแล้วครับ เจ้า หกล้อฮีโน่ครับ สบายมากโอ้น่าจะไม่ถึงบ่ายสามนะ น่าจะช่วงบ่ายก็น่าจะเสร็จ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็มาให้ดูนะครับว่า อีกหนึ่งหน้างานเจ้าสามตันนะครับมีงานอย่างต่อเนื่องเพราะว่า เขารับเหมาทุกประเภทครับรับเหมาทั่วไปนะใครที่สนใจว่าจ้างก็ติดต่อน้องกันเข้ามาเยอะๆนะครับโซนอำเภอเมืองอุบลหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ ทุกกลุ่มผู้รับเหมาโซนจังหวัดอุบลนะครับ ใกล้ที่ไหนก็จะเรียกใช้ ผู้รับเหมา ท่านนั้นนะครับติดต่อกันมาหลังไมค์ได้ครับ อี พี นี้ก็มาให้ดูความโหดของเจ้าโอมครับ หลังจากที่ ลูกพี่ไว้วางใจครับให้มาทำงานก็ มีรายได้อย่างต่อเนื่องครับไม่ตกงาน ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับสำหรับ อี พี นี้ก็ มาให้ดูพอประมาณเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ แม็คโครเล็กสายโหดnookรถขุดChannel by เซลนุกครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับนุกจะพาไปเยี่ยมลูกค้าท่านไหนแล้วก็ การรับเหมาหรือว่าการ ทำงานของรถขุดของแต่ละรุ่นเนาะของคูโบต้าของเราครับ ว่าจะเป็นงานแบบไหนนะครับสำหรับ อี พี นี้ ลาไปด้วยกับเจ้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม รุ่นใหม่ล่าสุดขนาด สามจุดสาม ตัน ตู้แอร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ